มึงมึงอย่าเออเตียดูหน่อยเอาจริงๆมึงมึงอย่าบายโย
คำก็บายอยู่ต้องกับ บายอยู่ไม่หลอยเล่นเดินเก่งนี่จัด
ปี้ปี้ก็เลยกูเลยเลยอะไรโจเลยอีแอกไอ้ไรนี่
เนี่ยเถียงจ้าตัวตนที่แท้จริงของหนุ่ย
อ้าโอ้ยแม่อย่าบ้าไอ้หนุ่มอย่าบ้านไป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 เปลี่ยนเรื่องนะไปไปว่าไปไปดูดจัดสักหมกมึงเป็นไรเนี่ยหนุ่ย
ไอ้เถียงไม่โหลดที่เออเบอร์ฉันเป็นกระเทยนี่
นี่กระเทยเออเฮ้ยหนุ่ยกระเทยไม่ดีกระเทยไม่มีดีเลยไปเป็นผู้เป็นเป็นผู้ชายจะไปแม่อดท่าเกินหมายเป็นผู้ชายดีๆแล้ว
และจำปลือได้กับจิตใจหนุ่ยเป็นผู้หญิงไปแล้วงื้อ
ไปเร็วกูจกกลางเตกอย่าแต่โอ้หล่อแรงไปไปไปหน่อยไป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 ดีไปกูเกลียดกระเทย
คำกระเทยไม่ดีต้องคำกระเทยไม่ดีอยากทราบว่ากระเทยไม่ดีตรงไหนอยากทราบว่ากระเทยไม่ดีตรงไหนได้ถ้าจริงว่ากระเทยไม่ดีเดี๋ยวหนุ่ยจะเล่าสรรพคุณของกระเทยไอ้ควัง
มีกันเหรอถ้าประคุณว่าเตย
เออ
อะไรอ่ะ
<coughs> ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันกระเทยเคยเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อดีก็มีตมไปมาเรียกกระเทยทำไมเรานาหรือเห็นฉันเป็นกระเทยตั้งแต่เกิดมาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกว่ากระเทย
เอาไว้เรียกว่าเปลือ
เฮ้เกตุดมีตั้งมากมายทำไมทำไมไม่ยอมเรียกกันมาลองกระเทยสีท่านกระเทยอย่างฉันแล้วมันมันถึงใจผู้หญิงมีติดไฟแดงจะเลี้ยวจะแซงจะผ่าก็ไม่ได้กระเทยนั้นดีถมไปไฟเขียวตลอดไปผ่านได้ตลอดปี
ไอ้หนุ่ยเอ้ยตุกติ้งตุกยางมันมีข้อดีกันมันมีข้อเตี้ยเด็กกูลาข้อเตี้ยของกระเตยไอ้กวาง
ในกฎแท้ก็กระเทยปันปลื้มกระเทยไม่มีกอเชียกะเฮ้
ได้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 เดี๋ยวกูลาไอ้กวางยังจำไม่เคยลืมเลือนที่เพื่อนเคยเรียกมึงไว้เคยเรียกว่าอะไรเรื่องอะไรกูจะเอากระเทยน้องกิฟเจอรี่น้องวายก็สวยจะตายรู้ไหมคนดีกระเทยกูเบื่อชิดขี้รู้ไหมคนดีหมิ่นขี้ตาย
ว้ายจับใครอ่ะ
คืนก่อนแม่พาไปนอนโอ้แม่งามงอนเธอสวยบาดใจ แต่พอไม่ตันเท่าใดอุ๊ยตกกระจาย
ใช่อะ
เจอไข่กระเทย
ออกกันนั้นอีกกลับลาประโยคี ทำหน้าที่ไปช่วยแม่ อ๋อเราต้องแก้ถึงปัญหา อยากเดินทางไปแลนินนั่นคือตินของมาลา หากประมาณเราจะกล้า ไงจีว่ามันมันไล กระตือปืนประตูตาหรือลอยขึ้นอากาศ มันว่าวกาศลอยง่าย นางลอยไม่หยุดไหน ลอยกำเก้าเกินเกตกันบนาดไรและจะตั้งหน้าใหญ่เปลิดปีจ้า เอาเมื่อเธองาเมืองมา เอาจะตั้งหน้าใหญ่เปลิดปีจ้า เมื่อเธองาเมืองมา